คลิปที่2นะครับ MLP นะครับ MLP คืออะไรนะครับ MLP คือย่อมาจากคำว่า Multi Layer Pigmentation นะครับ หลายๆคนทำกันอยู่แล้วแหละนะครับ แต่ว่ามันเป็นเทคนิคหนึ่งที่ทาง Shiseido Professional Thailand เราอยากจะแนะนำนะครับ ซึ่งในส่วนของสี ColorMuse ก็สามารถมาทำ MLP ได้ด้วยนะครับ โดยปกติคุณลูกค้าเวลาทำสีนะครับ พอเราทำสีเสร็จปุ๊บอาจจะเหลือเรื่องของการสีที่มันเหลืออยู่ในถ้วยนะครับ สิ่งที่ MLP จะทำได้ก็คือในการเคลือบสีทำให้สีติดทนนานขึ้น หรือว่าช่วยในเรื่องของการ ลดการซีดจางของสีได้ดีขึ้น วิธีการทำนะครับก็คือเรานำสีที่อยู่ในถ้วยนะครับ โดยปกติถ้าคุณเอาสีที่อยู่ในถ้วย ไปนวดที่เตียงสระอีกครั้งนะครับ สีที่อยู่ในถ้วยเป็นสีเลเวลเดียวกับสีที่คุณเพิ่งทำไปเมื่อกี้ บางทีในเรื่องของการฝังหรือว่าการทำให้สีมันติดทนนานมากขึ้น มันอาจจะไม่ได้ช่วยให้ได้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง วิธีการทำก็คือนะครับ เราเอาสีที่เหลือในถ้วยแหละครับ แต่ว่าเราเอา ColorMuse ผสมลงไปในสีที่เหลืออยู่ในถ้วยด้วยนะครับหนึ่งคือเวลาเราทำการเคลือบสีเพื่อให้สีมันมีความชัดขึ้น หรือว่าติดดีขึ้น ข้อแม้หนึ่งที่ควรจะทำคือสีที่เรานำไปเคลือบหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว ควรจะเป็นสีที่เข้มกว่าสีที่เราทำนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณลูกค้าทำสีระดับ 11 นะครับ สีที่จะไปทำ MLP หรือเอาไปเคลือบที่เตียงสระนะครับ ควรจะเป็นสีระดับ 9 นะครับ ต่ำกว่าระดับ 11 แต่ในกรณีที่คุณมี ColorMuse นะครับ คุณก็อาจจะไม่ต้องใช้สีที่มีระดับต่ำกว่า แต่เพียงแค่คุณเอาตัว ColorMuse นะครับ ผสมลงไปในสีที่เหลืออยู่ในถ้วยนะครับ หรือถ้าในกรณีที่เราคิดว่าปริมาณสีที่เหลือในถ้วยมันไม่พอ ไม่เพียงพอ เราอาจจะเอาสี เพิ่มเป็นเลเวลต่ำกว่า 1 ระดับนะครับ อัตราส่วนนะครับในการผสมนะครับก็คือ 8 ต่อ 1 ก็ได้ 6 ต่อ 1 ก็ได้ หรือว่าอาจจะเยอะกว่านั้นก็ได้แล้วแต่ สภาพผมของลูกค้าที่มีความแห้งเสีย ถ้าเกิดแห้งเสียมากเราอาจจะผสมตัว ColorMuse เยอะขึ้น นะครับ วิธีการทำ MLP ง่ายๆเลยครับ เรานำลูกค้าไปล้างที่เตียงนะครับทำการนวดแล้วล้างออกด้วยน้ำเปล่านะครับ สีที่เราทำการ MLP ก็คือสี Primience นะครับผสมกับ ColorMuse ซึ่งบางท่านถ้าเกิดเนื้อสีที่เหลือไม่พออาจจะผสมตัวไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ 3%เข้าไปด้วยนะครับ แล้วพยายามคนก่อนทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที ที่ทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ เพราะว่าให้แอมโมเนียนะครับระเหยออกไปก่อน ขั้นตอนนี้เราไม่ต้องการปฏิกิริยาของแอมโมเนียเพื่อเปิดเกล็ดผมนะครับ หลังจากที่ล้างน้ำเปล่าเสร็จปุ๊บเราก็นำสีนั้นนะครับ ทาลงไปที่ผมอีกนะครับ เพื่อทำให้สีมันฝังตัวแน่นขึ้นนะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของการ fading ของสีได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งของการ MLP นะครับเผื่อลูกค้าเอาไปใช้กันได้